พี่คินจะไปไหนคะ
อาบะ
ฮะไปไหนคะ น้องจะไปไหนพี่คิวจะไปไหนบอกก่อน
ชมพู่
ไปไปไหนนะ
ไม่ไป
ไปหลวงปู่
ไป
อาคินไปไหนคะ ฮะ พ่อจะพาลูกไปไหนครับ
อ่าจะพาไปไหว้หลวงพ่อ
จะพาไปไหว้หลวงพ่อไปไหมครับสาธุทำไงสาธุ อ่ะไปไปเลย
รอดหรูรอดก็หรูลงไปด้านหน้าครับ เดินไปสุดทางหินอ่อนแล้วเลี้ยวขวาเลย
อ่ะวิอ่ะไปเลยไปเลย ไปเลย สาธุหลวงปู่สิลูก สาธุ
คิวอย่าลงเท้าหนัก พี่คิวอย่าลงเท้าหนักเดี๋ยวหลวงปู่ดุ
เดินเบาๆลูก
เดินเบาๆครับ
เดินเบาๆค่อยๆเดินครับ สาธุกันลูก ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เราจะนั่งหน่อย เราจะนั่งกับปูไง
ครับปิดจมูกดีก่อนลูก ปิดจมูกดีๆนะครับ ออกไปบอกปู่ด้วยนะครับ
น้องคิวพาพามาไหว้อะไรคะพาท่านผู้ชมมาไหว้อะไร พระพิฆเนศครับผมอาขอพรแล้ว อาถามพรอาสวดมนต์ อ่ะพี่คินไม่นั่งเหรอลูก คิน ยิ้มหวาน เอาไหว้สวยๆอันไหนไหนไหว้ให้ท่านผู้ชมดูสาธุ สาธุ อ่ะบ๊ายบายวันนี้มาที่ไหนอีกแล้วครับ
ไปรอ
ที่เดิมที่ไหนครับ
นี่ไง ก็
มามา
ไป
น้อง
อย่าใช้
เดี๋ยวนะ
ไป
นะเขาจะได้ไหว้มั่ง
ไปแล้วเราจะไปลง
พี่เคียวครับ พี่เคียวครับสวัสดีก่อนครับ สาธุ คินอาคินลืมไหมครับ
ดีมากเลยครับ
จะไปไหนกัน
แล้วหนึ่งไปเรื่อยเลยที่ของเรา
คินคินมาหาแม่เร็วโอ้ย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  มาหาแม่เร็ว โอ้ หาแม่ เป็นไรเป็นไร พี่คิวสวัสดีท่านผู้ชมก่อนวันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวสงกรานต์ใช่ไหมครับ ไหนพี่พายน้อยอ่ะพี่พายน้อยอยู่ไหน
ระวังลื่น
พี่คิวมาหยอดให้พี่พายน้อยก่อนเร็วหยอดตู้เร็ว หยอดตู้ให้พี่พายน้อยก่อน อ่าหยอดตู้ให้พี่พายน้อย ไหนอาคินอาคินหยอดตู้ให้พี่พายน้อยยัง
อะไรอยากไป
เออสาธุ ขอขับมา มาพี่คิวมาหยอดตู้แล้ว เร็ว
ไปไปหยอดตู้เร็วพี่คิวไปหยอดตู้
อ่ะป้าเอาเหรียญให้ให้ลูกหยอดหน่อย นี่นี่ ให้พี่คิวหยอดตู้หน่อยครับ อันนี้คืออะไรพระอะไรลูก พระเศรษฐีนวโกฏอ่ะนั่งลงนั่งลง อ่ะพี่คิวเอาเอาป้าให้แล้วสาธุ อ่ะพี่คิวเอาตังหยอดเหรียญแล้วเอาหยอดตู้พูดผิด สาธุก่อนลูก ครับ ครับหลวงพ่อครับ อ่ะนั่งลง
เลี้ยวขวาเลยนะครับเลี้ยวขวาไปจะมีห้องสองห้องแวะไปทุกห้องเลยนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะศาลาไอ้ไข่ครับ
บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบาย